อะแยะนะครับ แต่โปรแกรมนี้หายากหน่อยครับนะครับ แต่เป็นชื่อที่มีชื่อเสียงมาก ต่อมา Kaplan Kaplan เขาก็ทำซอฟต์แวร์เหมือนกัน ไม่ทราบว่าใครเคยไปที่กรุงเทพบ้าง มีสถาบันการเรียนกวดภาษา Kaplan ผมแนะนำว่าถ้าอยากเรียนภาษาที่กรุงเทพ Kaplan ดีมาก แพงหน่อยแต่ดีนะครับ Barron ก็มีครับ อี ที เอส ก็มี ส่วนใครที่ใช้ iPhone หรือ iPad แนะนำเลยครับ Axelera Study อันนี้เป็น flashcard เป็นคำศัพท์มี choice ให้ด้วย จับคู่เหมือนโอ้โห เหมือน Pellucid เลยนะครับ ต่อมา Smart Vocab อันนี้ก็ช่วยได้มีสีสันน่ารัก ส่วน phrasal verb ครับ อันสุดท้าย phrasal verb เนี่ย เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยใช้แล้วก็ไม่ค่อยรู้กัน เช่นคำว่า go out หรือ ask out eat in dine in อย่างเงี้ยมันเป็น verb ที่บวกกับ preposition และความหมายจะเปลี่ยนไปเลย go over อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูนะครับ phrasal verbs นะครับ ต่อมาเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์มีเยอะมาก แล้วแต่เราจะ Google หาเลยนะครับ ไอ้ เค ดับเบิลยู เอส เนี่ยคือให้ใช้keyword ดังต่อไปนี้นะครับ S A T ครับ S A T เนี่ยเป็นเหมือนสอบ N บ้านเรา S A T เนี่ยจะเป็นคำศัพท์พื้นฐานในระดับ PSUGET นะครับ เพราะฉะนั้นการสอบ S A T ในต่างประเทศเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ระดับเดียวกับ PSUGET นะครับ เพราะฉะนั้นให้ลองไปหาดูนะครับ ส่วนใครจะสอบ จี อาร์ อี ก็อ่า จี อาร์ อี Vocab หรือ อี เอส แอล Learning อี เอส แอล ก็คือ English as a Second Language สำหรับนักเรียนต่างประเทศที่จะเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของเขานะครับ ก็จะมีเรียงลำดับตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบ เลย แล้วแต่ความสะดวกหรือ Voice of America อันนี้ดีมาก ๆ นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ใน YouTube ก็มีครับ หรือเช่นถ้าเราสนใจเพลง เพลงฝรั่งให้พิมพ์คำว่า lyric ไปครับ lyric ตรงนี้ครับ lyric เจอไหมเอ่ย lyric ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า lyric ตรงนี้ แล้วก็ใส่ชื่อเพลงเข้าไป โอ้ มีเยอะเลยครับ อยากเป็นเจนนิเฟอร์โลเปสก็เอาไปร้องนะครับ ในห้องน้ำตามสบายเลยนะครับ ต่อมา Facebook ครับ Facebook ของเราเนี่ยกับ Twitter มีอยู่นะครับ โดย Facebook เนี่ยให้search หาคำว่า Thecompasstutor นะครับ เรามีขึ้น Daily Idiom ทุกวันเลย มี Idiom ส่งให้คุณทุกวัน เช่นเดียวกับ Twitter เข้าไปที่ Twitter แล้วก็มองหาคำว่า Thecompasstutor นะครับ ใครที่เล่น Twitter อยู่แล้ว เราจะส่ง Twitter ที่เป็น Idiom ให้คุณทุกวันนะครับ ทีนี้อ๋อไปเร็วไปไหมครับ ไปเร็วไปไหมเอ่ย ขอโทษด้วยนะครับ ทีนี้มาดูหน้าเว็บไซต์เราหน่อย เว็บไซต์เราที่หลายๆ คนเคยเห็นก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่า Twitter มันอยู่ตรงไหนเวลาสมัคร มันอยู่ข้างล่างนะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วก็ใส่ล็อกอินกับ username ไป แล้วคุณก็จะได้ idiom จากเราทุกวันนะครับอ่าทีนี้ สรุปหน่อย November ผ่านไปแล้ว December เดี๋ยวสอบกลางภาค จะเห็นว่าความรู้เราตกมานิดนึง ไม่มีเวลาอ่านสอบ January ปลายปลายใกล้จะสอบแล้วงั้นต้องเร่ง speed มาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเครื่องมือที่จะช่วยเนี่ย มันก็จะช่วยได้ดีมาก และความรู้ก็อาจจะติดตัวคุณไปเรื่อยๆ จนถึง February เผื่อสอบครั้งหน้าถ้าเราไม่ผ่าน ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ทุกอย่างมันต้องอาศัยเวลา เพราะโรมไม่ได้สร้างภายเสร็จภายในวันเดียวนะครับ มีทั้งความคดเคี้ยวถ้าเห็นในรูป บางครั้งเดินหลงซอย กว่าจะไปถูกซอย กว่าจะไปถึงเป้าหมายก็ยากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอย่าท้อแท้อึดทนเหมือนสอบ entrance สมัยเด็กๆเลยนะครับ อ่านหนังสือให้อึดไว้ที่สุดนะครับ เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวขอเชิญเข้ากับการบรรยายของครูเหมยเลยนะครับ เดี๋ยวครูเหมยจะมาพูดในส่วนของ grammar ครับ มี noun tense แล้วก็ passive voice เป็น สาม เรื่องหลักนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำครูเหมยนิดนึง ครูเหมยเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่สถาบันเข็มทิศติวเตอร์นะครับ สอนมาแล้วหลายรุ่นมาก ประสบความสำเร็จหลายรุ่นนะครับใครเจ้าหน้าที่แบงค์ชาติเป็นกลุ่มมาเรียนโทอีกก็ผ่านนะครับ เด็กสอบแสงทองมาเรียนกับครูเหมยแค่ห้าคนผ่าน ห้า คน เข้า เอส เอ็ม อี เข้า English Mini หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอเชิญครูเหมยครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งครูเหมยจบปริญญาโทด้าน Communication จากอเมริกาครับ ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ
แหมครูก๊อฟเนี่ยก็โมซะจนครูเหมยไม่กล้าออกมาบรรยายเลยนะคะ เริ่มเกรงๆเขินๆนะคะ ยังไงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตสักสองสามเรื่องนะคะก่อนการบรรยายนะคะ เรื่องแรกเลยเนี่ยขออนุญาตแทนตัวเองว่าครูนะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยเราใช้คำนี้กันมันน่ารักอะนะคะครูกับนักเรียนแล้วก็มันเป็นอะไรที่กลางๆ เพราะว่าครูเหมยรู้สึกว่าคำว่าครูกับนักเรียนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่านะคะแล้วก็มีทำให้นักเรียนรู้สึกว่ามาตั้งใจเรียนรู้กันจริงๆกับในวันนี้นะคะ เรื่องที่สองเนี่ยต้องขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยครูเหมยก็อาจจะหลุดบางทีไม่ใช่หลุดหรอกค่ะบางทีพูดขึ้นมาเป็นไทยคำอังกฤษคำเนี่ยอย่าถือสากันนะคะเพราะว่าจุดประสงค์จริงๆก็คือว่าอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้คุ้นเคยกับการใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะที่อยู่รอบตัวเราทุกวันเลยนะคะแต่ก็หลุดไม่เยอะหรอกค่ะนะคะเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สามนะคะขอความร่วมมือกับทุกคนนะคะมือถือเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะก็ขอให้เปลี่ยนเป็นระบบสั่นดีกว่านะคะแล้วก็หรือถ้าเป็นไปได้ปิดไปเลยนะคะเรามาวันนี้เราตั้งใจจะมาตักตวงเอาความรู้จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าให้อะไรมาขัดขวางการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะเพราะวันนี้ครูก็มาด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับไปด้วยความรู้จริงๆนะคะโอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะกับ grammar นะคะวันนี้ครูเหมยมีหน้าที่ในการบรรยายเรื่อง grammar ให้น้องๆให้เพื่อนๆให้คุณครูให้ให้นักเรียนทุกคนได้ฟังกันนะคะขอไปที่สไลด์แรกก่อนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะครูก๊อฟ <coughs> นะคะ grammar เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าการพูดการฟังการเขียนนะคะก็ต้องเริ่มมาจาก grammar ทั้งสิ้นเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ graduate students นะคะที่เรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ grammar ในการเขียน report นะคะ papers นะคะในการที่จะเข้าไปโชว์ผลงานในระดับนานาชาติ ถ้าเรามีพื้นฐาน grammar ที่แน่นแล้วแล้วก็การเขียน paper ของคุณก็จะเป็นระดับ professional มากขึ้น ดูเป็น academic writing นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย grammar เนี่ยนอกจากจะใช้สอบแล้วเนี่ยยังใช้ในอาชีพของความเป็น professional ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเริ่มกันเลยว่า grammar in error identification หรือว่าในการทำข้อสอบ PSUGET CUTEP เนี่ยมันมีเรื่องอะไรหลักๆบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะหรือนักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าใจนิดนึงว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้อะนะคะต้องเข้าใจต้องท่องจำนะคะแล้วก็ต้องใช้ทุกวันนะคะมันถึงจะซึมซาบเข้าไปในกระแสเลือดนะคะในในความทักษะของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองภาพใหญ่ๆ grammar จะมีอยู่สอง part เท่านั้นนะคะภาพใหญ่ๆก็คือ part แรกนะคะก็คือคำนะคะ word นี่แหละนะคะหรือเขาเรียกว่า parts of speech นะคะก็คือประเภทของคำนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเเข้าใจในคำเข้าใจในการใช้คำแล้วเนี่ยจุดประสงค์ในการใช้คำเราก็จะสามารถที่จะเอาคำต่างๆเหล่านี้มาเรียงร้อยเป็นประโยคนะคะได้อย่างถูกต้องถูกตามโครงสร้างนะคะเพราะฉะนั้นพอ part หนึ่งจบไป part สองก็จะเป็น structure นะคะคือการเรียนรู้ทางด้านโครงสร้างการผูกประโยคนะคะนั่นคือภาพใหญ่ของ grammar นะคะคราวนี้เนี่ย parts of speech เนี่ยทุกคนก็เคยเรียนมาแล้วตั้งแต่วัยรุ่นอ้อๆนะคะตั้งแต่เด็กตั้งแต่ประถมนะคะก็คือมีอะไรบ้างก็มีพวก noun pronoun นะคะ adjective verb นะคะ adverb preposition แล้วก็ conjunction นะคะแต่วันนี้เนี่ยด้วยแบบเวลาเราจำกัดนะคะเราก็ขอที่จะนำเสนอคุณเพื่อนๆนักเรียนเนี่ยนะคะเพียงแค่ noun นะคะแล้วก็เสริมเรื่อง subject verb agreement ไปให้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเราจะเจอสองเรื่องนี้เยอะมากเลยในข้อสอบ error identification นะคะแล้วสำหรับ part structure นะคะเราก็จะเรียนรู้กันเรื่อง verb นะคะเพื่อที่จะต่อยอดไปเข้าสู่เรื่อง tense แล้วก็ passive voice นะคะเรื่องที่วงกลมนะคะก็คือเรื่องหลักที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยทำจิตใจให้แจ่มใสนะคะให้เหมือน แก้วน้ำเปล่าๆนะคะ ทัศนคติที่ลบๆ ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับ grammar ในวันนี้ให้ทิ้งไปนอกห้องซะนะคะ วันนี้ขอให้มีทัศนคติที่แบบ มารับรู้เรื่องใหม่ๆนะคะ ที่รู้สึกว่าทำให้เราได้เติมเต็มแก้วของเราให้สมบูรณ์ในด้าน grammar นะคะ โอเคค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ noun นะคะ noun คืออะไรนะคะ นี่ก็เป็นคำถามพื้นฐานระดับประถมเลยล่ะ ก็คือคำ เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของถูกไหมคะ แต่สิ่งที่เราต้องรู้นะคะก็คือว่า noun เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันใหญ่ๆเลยนะคะ ต้องรู้นะคะก็คือ noun นับได้และก็ noun นับไม่ได้นะคะ อันนี้ก็รู้กันมาอยู่แล้วเป็นความรู้พื้นฐานเลยนะคะ คราวนี้ต้องรู้อีกนะคะว่า noun นับได้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือเอกพจน์และพหุพจน์ ใช่ไหมคะ อันนี้ความรู้ดั้งเดิมนะทุกคนรู้นะเช็คตัวเองนะคะ นามนับไม่ได้ ต้องรู้อีกว่ามันคือเอกพจน์นะคะ เพราะอะไรทำไมถึงเป็นเอกพจน์ ก็เพราะว่าฝรั่งเนี่ย เขารู้สึกว่านามนับไม่ได้เนี่ยมันเยอะมากนะคะ มันอาจจะเป็นผง เป็นของเหลว เป็นก๊าซนะคะ มันเลยขี้เกียจนับอะนะคะ ก็เลยจับให้มันเป็นกลุ่มหนึ่งไปเลย ก็เลยเป็นเอกพจน์เสมอนะคะ ไปเจอนามนับไม่ได้เมื่อไหร่เอกพจน์ทันทีเลยนะ คราวนี้เนี่ยสิ่งต่อไปนะคะ นอกจากรู้สองประเภทนี้แล้ว สิ่งที่ต้องรู้มากๆ และชัดๆ และลึกๆ คือคำกำกับหน้า noun นะคะ เพราะจะออกบ่อยมากใน error identification นะคะคำกำกับหน้า noun คืออะไรนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ ยังอยู่กับครูเหมยนะคะคำกำกับหน้า noun จะแบ่งออกเป็น สาม ตัวด้วยกันนะคะสามแบบนะ อันแรกคือแบบเจาะจง เจาะจงคืออะไรอะครูเหมย เจาะจงก็พวกนี้ไงคะ พวก the พวก that these those these แล้วก็พวกแสดงความเป็นเจ้าของต่างๆ เจาะจงยังไงคะ ก็ my book หนังสือของฉันอะนะคะ the book หนังสือเล่มนั้นอะเพราะฉะนั้นเจาะจงไหมคะ that book those students ก็เป็นนักเรียนกลุ่มเหล่านั้นอะคือพวกนี้เจาะจงหมดเลย โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเจาะจงก็มีอยู่ประมาณแค่นี้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่อมาไม่เจาะจงคืออะไรอ๋อนิดนึงนะคะ ขอติดโบเล็กๆไว้ข้างๆว่าไอ้พวกเจาะจงเนี่ยจะใช้ได้กับ noun ทุกกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นนับได้หรือนับไม่ได้แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้น noun ทุกประเภทอะว่างั้นเถอะนะคะว่าใช้พวกเจาะจงได้ทั้งสิ้นนะคะ จะเป็น the sugar ก็ได้ เป็น sugar อันนั้นอะที่เราจ้องเอาไว้อะนะคะ เจาะจง ต่อไปไม่เจาะจงอะไรบ้างนะคะ สังเกตนะคะ ไม่เจาะจงก็มีพวก a an a boy ผู้ชายคนไหนก็ได้ a girl นะคะ ผู้หญิงคนไหนก็ได้ each student แต่ละคนนะคะ นักเรียนแต่ละคนก็คนไหนก็ได้อะไม่ได้เจาะจงถูกไหม Every student ก็นักเรียนทุกๆคนใครก็ไม่รู้นะคะไม่ได้เจาะจง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เจาะจงเนี่ยนะคะก็จะมีพวกนี้ประมาณนี้นะคะร้อยละแปดสิบนะคะเพราะฉะนั้นสังเกตขอติดดาวไม่ใช่ติดโบไว้นิดนึงว่าไอ้แบบไม่เจาะจงเนี่ยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้กับพวกนับไม่ได้เอกพจน์เท่านั้นนะคะส่วนพหูกับ นับไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้ขอโทษค่ะเมื่อกี้พูดว่านับไม่ได้หรือเปล่า นะคะขอติดโบว่าเป็นนามนับได้เอกพจน์นะคะ ใช่โบถูกต้องนะคะคราวนี้เนี่ยตอนนี้นะ นาวนับไม่ได้กับนาวพหูพจน์เนี่ยเราไม่ได้ พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยนะคะตอนนี้เรากำลังแบ่งว่าเอกพจน์เนี่ย คือไม่เจาะจง a and each every นะคะคราวนี้พวก พหูพจน์กับนับไม่ได้เนี่ยอยู่ด้วยกัน ถ้าไม่เจาะจงจะใช้อะไรล่ะคะครูเหมยครูเหมยบอกว่าไม่ต้องใช้ค่ะ boys ก็ boys ไปเลยไม่ได้เจาะจง girls ก็ girls ไปเลยไม่จำเป็นต้องมี พวกคำกำกับหน้า noun โอเคไหมคะ sugar ก็ sugar ไปเลยก็ไม่ต้องมามาเป็นเอ่อ a sugar โอเคไหมเพราะว่าไอ้แบบไม่เจาะจงใช้ได้กับ นับได้เอกพจน์เท่านั้นโอเคไหมตามทันนะคะ ทุกคนนะคะต่อไปสุดท้ายนะคะไฮไลท์ไว้นิดหนึ่งนะคะว่าไม่เจาะจงก็คือใช้กับเอกพจน์นับได้เท่านั้น สุดท้ายบอกปริมาณกับจำนวนไอ้นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราปวดหัวค่อนข้างมากนะคะก็คือว่ามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยที่บอกปริมาณกับจำนวนนะคะครูเหมยขอแบ่งนะคะบอกปริมาณกับจำนวนก็เป็นคำกำกับหน้า noun เหมือนกันนะคะครูเหมยขอแบ่งเป็นแบบบอกจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นไปอันนั้นก็คือระบุจำนวนแน่นอนนะคะกับอีกพวกหนึ่งบวกแบบสีเทาอะนะคะไม่ไม่ได้ระบุว่ากี่เท่าไหร่อะแต่ว่ามันก็กลุ่มหนึ่งอะบ้างอะจำนวนหนึ่งอะค่ะนะคะก็จะเป็นสองกลุ่มนะคะคราวนี้กลุ่มนี้เนี่ยขอครูเหมยขอไฮไลท์นะคะว่า จะขอโฟกัสไปที่นามนับได้พหูพจน์กับนามนับไม่ได้เท่านั้นนะคะไอ้พวกที่เป็นบอกปริมาณนะคะโอเคไหม